จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และจุลินทรีย์หน่อกล้วย ทั้งสองชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่ายมากๆ ที่สำคัญสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆ ถ้าหากเรานำจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้มาใช้ร่วมกัน จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแบบติดเทอร์โบ ทำให้พืชพันธุ์ไม้ผลในไร่ในสวนของเรา สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แข็งแรง และออกดอกออกผลต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ ปัจจุบันมีปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยอินทรีย์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปลวก ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักผลไม้รวม น้ำหมักชนิดต่างๆ ซึ่งแต่ละชนิดทางไร่รวยสุขของเราก็จะใช้ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาต่างๆ ที่เราได้เพาะปลูกพืชพันธุ์ในไร่ในสวนของเรา แต่จะมีอยู่สองชนิดที่เราใช้เป็นประจำสม่ำเสมอคู่กันมาตลอด ห้าถึงหก ปี และให้ผลที่ค่อนข้างชัดเจน คือพืชผลของเราเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แข็งแรง และให้ดอกให้ผลอย่างต่อเนื่องมา ห้าถึงหก ปีแล้วค่ะ ซึ่งก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งจุลินทรีย์สองตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะทางเราก็ได้แชร์สูตรการทำออกไปแล้ว เดี๋ยวยังไงก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้ให้ นอกจากจะทำง่ายแล้ว ยังสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ จุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรที่เราใช้กับพืชผัก ไม้ผล รวมถึงทางด้านการปศุสัตว์ที่เราใช้ในการเลี้ยงสัตว์ในไร่ในสวนของเรา เช่นไก่หรือปลาเป็นต้น วันนี้ทางไร่รวยสุขก็เลยจะมาแชร์สูตรที่ทางเราได้ใช้ผสมจุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ เพื่อเอาไว้ใช้ในการลาดลดลงทางดิน และฉีดพ่นทางใบให้กับพืชผลในไร่ในสวนของเรา เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆไปเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้ตามอัตราส่วนที่เหมาะสมในไร่ในสวนของเพื่อนๆกันนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆทำก่อนจะนำจุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ไปลาดลดลงทางดินให้กับพืชผลของเรา ถ้าหากเป็นไม้ผล เพื่อนๆควรจะพรวนดินรอบๆบริเวณโคนต้นก่อนนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีเวลาจริงๆ ให้เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เศษใบไม้ เศษหญ้า หรือว่าฟางข้าว ไปคลุมบริเวณรอบๆโคนต้นให้กับต้นไม้ผลของเราก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกพืชผักที่ไม่ใช่ไม้ผลก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราใช้แค่พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ใช้จุลินทรีย์ทั้งสองชนิด ราดลดลงทางดินได้เลยค่ะ จุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้มีอานุภาพและประสิทธิภาพในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่ปกคลุมหน้าดินได้อย่างรวดเร็วมาก เก่งมาก สามารถตรึงธาตุอาหารและไนโตรเจนต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการย่อยสลายที่รวดเร็วนี้จะทำให้ดินได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนอุดมสมบูรณ์ เมื่อดินมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ก็สามารถกลับไปเลี้ยงต้นพืชผลในไร่ในสวนของเราให้สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วถึงสามเท่าเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการผสมส่วนผสมของจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ เพื่อนำไปราดลดลงทางดินกันเลยนะคะ อัตราส่วนที่เราจะใช้จุลินทรีย์สองชนิดนี้ ผสมเทราดลดลงทางดินให้กับพืชผลของเรา จะใช้ในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ โดยเราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ปริมาณ ห้าสิบ ซีซี ตามที่พี่เขากำลังเทให้ดูนะคะ ก็จะประมาณครึ่งแก้วเล็กค่ะ จากนั้นนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเทลงไปในน้ำปริมาณ ยี่สิบ ลิตร ต่อมาเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว หรือว่าสีน้ำตาลเข้ม ใช้ได้เหมือนกัน เอาที่เพื่อนๆสะดวก เอาที่เพื่อนๆมีนะคะ ในที่นี้เราจะใช้สีเขียวเทให้ดูนะคะ โดยการเทลงไปเต็มแก้วเล็ก ก็จะมีปริมาณ หนึ่งร้อย ซีซี จากนั้นเทลงไปในน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ รวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนั่นเอง จากนั้นคนจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดให้เข้ากันกับน้ำ แล้วเราก็นำไปราดลดลงทางดินให้กับพืชผลไม้ผลของเราในไร่ในสวนนะคะ ตามที่พี่เขากำลังทำให้ดูเลยค่ะ วิธีการใช้จุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ร่วมกัน จะเป็นการบำรุงดิน และไปเพิ่มธาตุสารอาหารในดินต่างๆเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า ซึ่งจะช่วยให้รากแตกแขนงออกมาได้เยอะมาก และที่สำคัญรากจะมีความแข็งแรง หากินได้เก่ง และดูดซึมอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้มีจุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ในเวลาเดียวกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้สลับกันไปได้ ช่วงเวลาไหนมีจุลินทรีย์ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนได้ แต่จะให้ดีจะต้องใช้สลับกันนะคะ เช่น ถ้าใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยในอาทิตย์นี้ ในอาทิตย์ถัดไปอาจจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เราไม่ควรจะใช้จุลินทรีย์ตัวใดตัวหนึ่งนานจนเกินไป เช่น ถ้าเพื่อนๆใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยเป็นระยะเวลานานหลายปี ค่าความเป็นกรดด่างอาจจะไม่สมดุลนะคะ เพราะจุลินทรีย์หน่อกล้วยจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง หกจุดศูนย์ นะคะ ถ้าหากเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสลับใช้ปะปนกันเข้าไปด้วย ก็จะทำให้ดินที่เราใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนั้นมีฤทธิ์ไม่เป็นกรดจนเกินไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอัตราส่วนที่เราจะผสมจุลินทรีย์ทั้งสองชนิด แล้วนำไปฉีดพ่นทางใบกันนะคะ อัตราส่วนเราจะใช้อัตราส่วน แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ โดยเราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ยี่สิบ ซีซี เทลงไปในแก้ว ก็จะประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของแก้วใบเล็กๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ตามที่พี่เขากำลังเทให้ดูเลยค่ะ จากนั้นก็เทลงไปในน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต่อมาเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อย่างที่บอกเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้ ตามที่เพื่อนๆมี ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ แต่ในที่นี้เราจะใช้สีแดงให้ดูก็แล้วกันนะคะ เพราะเราใช้สีเขียวไปแล้ว เราจะใช้สีแดง หกสิบ ซีซี ค่ะ เทลงไปในแก้วตามที่พี่เขากำลังเทให้ดู จากนั้นก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำ ยี่สิบ ลิตรเลยนะคะ ซึ่งรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นอัตราส่วน แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ เมื่อผสมจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดตามอัตราส่วนแล้ว เราก็ทำการคนจุลินทรีย์ให้เข้ากันกับน้ำ จากนั้นเราก็นำจุลินทรีย์นี้ไปฉีดพ่นให้กับพืชในไร่ในสวนของเราได้เลยนะคะ ตามที่พี่เขากำลังทำให้ดูค่ะ วิธีการฉีดพ่นจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ให้กับพืชผลในไร่ในสวนของเรา จะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้พืชได้อีกช่องทางหนึ่ง นอกจากทางราก ก็จะทำให้พืชได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จึงทำให้มีลำต้นที่แข็งแรง มีใบที่เขียวสด และสามารถเพิ่มผลผลิตออกดอกออกผลให้กับเราได้ยาวนานตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่ไร่รวยสุขของเราได้ใช้จุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ ฉีดพ่นให้ทั้งทางใบและลาดลดลงทางดิน ให้กับพืชในไร่ในสวนของเรามาเป็นระยะเวลายาวนาน ห้าถึงหก ปีแล้วนะคะ เริ่มจากการใช้กับต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นแก้วมังกร ต้นมะม่วง มะนาว หญ้าหวาน และล่าสุดเราก็ได้ใช้ร่วมกับต้นอะโวคาโด และต้นฝรั่งกิมจูค่ะ ซึ่งในที่นี้เรายังไม่ได้ทำคลิปฝรั่งกิมจูออกไป ก็จะยกตัวอย่างต้นฝรั่งกิมจูให้ดูก็แล้วกันนะคะ นี่ก็คือต้นฝรั่งกิมจู ที่ทางเราได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และจุลินทรีย์หน่อกล้วย ฉีดพ่นให้กับเขาทางใบ และราดลดลงทางดินด้วยนะคะ ผลที่ได้ เขาออกดอกออกผลให้กับเรา ได้ผลผลิตตลอดทั้งปีเลยค่ะ ทั้งที่ปีนี้อากาศร้อนจัดมาก เย็นจัดมาก และแล้งมากนะคะ แต่ผลผลิตของเขาไม่ตกเลยค่ะ ยังดกยังออกดอกออกผลตามที่เพื่อนๆเห็นผลลัพธ์ไปด้วยกันนี้เลยนะคะ ไร่รวยสุขของเราไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมี ไม่เคยให้เคมีใดๆกับพืชผลในไร่ในสวนของเราเลยนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะได้ผลผลิตที่น้อยหน่อย แต่ต่อมายิ่งนานวันขึ้นเท่าไหร่ ผลผลิตยิ่งมากขึ้นเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ และออกดอกออกผลต่อเนื่อง ที่สำคัญเราใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเท่านั้นเองนะคะ ที่เป็นส่วนผสม เป็นปุ๋ย เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับพืชผลในไร่ในสวนของเรา ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ จุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ทำได้ง่ายมากๆ เก็บไว้ใช้ได้นาน ทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมากมายเลยค่ะ เราสามารถทำเองเอาไว้ใช้ในไร่ในสวนได้เลย ช่วยลดต้นทุนให้กับเราได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เพื่อความมั่นใจในประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ ทางไร่รวยสุขจะขอแชร์ผลการทดลองที่ทางเราได้เคยทดลองวัดค่า พี เอช และค่าธาตุสารอาหารในดิน จากจุลินทรีย์ทั้งสองตัวนี้ที่เราเคยใช้เอาไว้ให้นะคะ รวมถึงไปสอดคล้องกับผลการทดลองของนักวิชาการและเกษตรกรท่านอื่นๆอีกด้วยค่ะ เมื่อใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในไร่ในสวนของเราจะได้รับค่าตัวเลข พี เอช และค่าธาตุสารอาหารในดินดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีค่า พี เอช อยู่ระหว่าง หกจุดหนึ่ง ถึง หกจุดเจ็ด ส่วนธาตุอาหารในดินจะอยู่ที่ค่า หกจุดสี่ แต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจะมีค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง หกจุดศูนย์ ส่วนธาตุอาหารในดินจะอยู่ที่ เจ็ด ค่ะ ตัวเลขที่กล่าวมาข้างต้นจะเป็นตัวเลขค่ากลางที่มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชผลในไร่ในสวนของเรา ถ้าจะดูดีๆ จุลินทรีย์หน่อกล้วยจะสามารถให้ค่าธาตุสารอาหารในดินได้มากกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ก็มีข้อเสียถ้าหากเราใช้ต่อเนื่องกันไปยาวนานมากจนเกินไป ก็จะทำให้ดินมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะให้ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด ควรจะใช้จุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้ควบคู่กันไป หรือสลับกันไปจะดีที่สุดนะคะ ส่วนความถี่ในการใช้ ใช้สัปดาห์ละครั้งก็พอแล้วนะคะ เวลาฉีดให้ฉีดตอนเย็นจะดีที่สุดค่ะ เพราะเราใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยผสมเข้าไปในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยไม่ค่อยชอบแสงแดดนะคะ คงสู้แดดไม่ไหวในช่วงตอนกลางวัน ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุด ควรจะใช้ฉีดพ่นหรือราดลดลงทางดิน ช่วงเวลาตอนเย็นจะดีที่สุดค่ะ วันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงช่วงสุดท้าย สวัสดีค่ะ